สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ไลฟ์นิดหน่อยนะฮะ ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าอะไรฮะ ว่าเมืองไทยเราเนี่ย ยังขาดคนที่อะไรฮะ คนที่กล้าแสดงความคิดเห็นนะ แล้วผมจะเรื่องพูดเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะสำคัญเรื่องหนึ่งนะ ผมเคยบอกแล้วนะฮะว่าการศึกษานะฮะ การศึกษาเนี่ย จริงๆนะฮะ จริงๆเนี่ย จบมัธยม ถือว่าสูงแล้วนะ สูงแล้ว พอเพียงแล้วนะ พอเพียงแล้ว แต่บางคนที่เขาเรียนเนี่ย อย่างผมที่เรียนเนี่ย ผมบอกตรงๆ บางทีผมเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เข้าใจไหมฮะ ถ้าผมแบบยุ่งเหยิง หรือแบบว่ามีลูกมีเต้า หรือแบบว่าเหมือนครอบครัวอื่น ผมก็คงไม่ไม่เรียนสูงขนาดปริญญาเอก ตอนนี้ผมอะไรฮะ ผมเป็นคนชอบเรียนรู้และอะไรฮะ แล้วก็ดีกว่าเอาเวลาไปอย่างอื่นนะ เข้าใจไหมฮะ การเรียนเนี่ย การเรียนรู้เนี่ยมันดีกว่าเอาเวลาไปใช้อย่างอื่น เอาไปใช้อย่างอื่นเนี่ยคุณจะอาจจะอะไรฮะ อาจจะเสียเวลาเสียเงิน แต่คุณไม่ได้แบบมันมันไม่เหมือนความรู้ ความรู้เนี่ยผมชอบเพราะอะไรฮะ เพราะมันทำให้คุณอัปเดตทันเวลาทันเหตุการณ์ แล้วทำให้สมองคุณพัฒนา สมองพัฒนาเนี่ยทำให้คุณแก่ช้า มีความคิดความอ่านแก่ช้าลง เพราะนั้นเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเรียนถึงด็อกเตอร์ แต่จริงๆเนี่ย ผมถามจริงๆ ให้คุณใช้ชีวิตอยู่ในปกติเนี่ย ถ้าคนที่ความจำดีนะฮะ คุณสังเกตดู ความรู้ที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ส่วนใหญ่แค่ระดับมห้ามหกเท่านั้นนะมห้ามหกส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าคุณจำเป็นต้องอะไรฮะ วิเคราะห์ให้ลึกซึ้ง วิเคราะห์ละเอียด เป็นนักวิเคราะห์ นัก วิเคราะห์เพิ่มเนี่ย คุณต้องใช้มากกว่ามหกแต่ถ้าคุณใช้ชีวิตธรรมดาทำธุรกิจทำงานทั่วไปเนี่ยมหกก็พอ สังเกตดูนะฮะ ทุกคนสังเกตดูนะฮะ ตอนนี้ผมมาพูดถึงว่า เพราะนั้นการศึกษาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าคุณอยู่จบอะไร หรือดีกรีอะไรไม่ใช่ มันอยู่ที่อะไรฮะ คุณศึกษาความรู้สม่ำเสมอ มีความสนใจเรื่องนั้นไหม ให้คุณทำอาชีพอะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่ติดตามข่าว ไม่ติดตามข้อมูล คุณก็จะอะไรฮะ จะไม่ทันเหตุการณ์นะ อันนี้อย่างหนึ่งนะ อันนี้ก็แสดงถึงว่าอะไร เพราะนั้นการที่ผมจะพูดนี่ก็คือ ถ้ามีคนไทยเนี่ย มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะขึ้น เสนอความคิดเห็นเยอะขึ้น มีมุมมองต่างๆเนี่ย ประสบการณ์ที่เขามีเนี่ย ก็จะเป็นการอะไรฮะ ส่งไปสู่ความอะไร นำความคิดเหล่านั้นเนี่ยไปพัฒนาได้ ประเทศไทยก็จะดีขึ้น มันก็จะอะไรฮะ มันก็จะไม่ติดขัดที่ระบบอะไร กูสั่งอย่างเงี้ย เผด็จการสั่งอย่างเงี้ย มันมันไม่ควรจะมีแล้วในประเทศไทย เพราะประเทศคนไทยเนี่ยเป็นคนที่อะไรเปิดเปิดกว้าง เปิดกว้างนะฮะ สังเกตยังไงว่าคนไทยเปิดกว้าง ทำไมคนไทยเนี่ย หรือเมืองไทยเนี่ย มีนักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลก และก็ชื่นชมประเพณีวัฒนธรรมไทย เพราะอะไรฮะ เพราะวัฒนธรรมไทยประเพณีไทยมันเปิดกว้าง ไม่อะไรฮะ ไม่ไปดูถูกวัฒนธรรมประเพณีชาติอื่น ไม่ไปอะไรฮะ ไม่ไปแสดงความรังเกียจคนต่างชาติ เราต้อนรับทุกชาติ อันนี้คือคือจุดสำคัญ ตอนนี้มาทุมาพูดถึงเรื่องการแสดงความคิดเห็น การแสดงความคิดเห็นนี่เป็นเรื่องปกติของคนนะฮะ คนยิ่งคุณแสดงความคิดเห็นมากเนี่ย คุณก็จะอะไร จะทำให้คุณเนี่ย เป็นคนที่ไปศึกษามากขึ้น คุณจะรู้ว่า ที่คุณแสดงความคิดเห็นไปเนี่ย มันถูกไหมผิดไหม คุณก็ต้องอะไรฮะ คุณก็ต้องไปศึกษาเพิ่มว่า อ๋อ ที่ผู้พูดไปวันนั้นประเด็นนี้สิบประเด็นเนี่ย มันอาจจะไม่ถูกหนึ่งประเด็น ต้องอะไร ศึกษาเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่แสดงความคิดเห็นบ่อยๆเนี่ย จะเป็นคนศึกษาสม่ำเสมอ ศึกษาความรู้สม่ำเสมอ เพื่อจะอะไรฮะ เพื่อจะพัฒนาให้มันดีขึ้น เพื่อจะอัปเดตให้มันดีขึ้น อันนี้คือเป็นลักษณะของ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 ฝรั่งทั่วไปนะ ฝรั่งทั่วไป ซึ่งคนไทยยังขาดอยู่ แต่ถ้าคุณอะไรฮะ หยุดการคิด หยุดการแสดงความคิดเห็น คุณก็จะอะไรฮะ คุณก็จะไม่มีอะไรเพิ่ม คุณก็จะอะไรฮะ ไม่อัปเดต คุณก็จะไม่รู้โลกมันพัฒนาไปเรื่อยๆ คุณสังเกตที่โลกไปพัฒนานักวิทยาศาสตร์เนี่ยพัฒนาสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ สังคมเราก็มีการพัฒนานะฮะ จากสังคมอะไรฮะ สมัยอยุธยามีทาส แต่ปัจจุบันไม่มีทาส เพราะนั้นเนี่ยสังคมก็มีการพัฒนา เพราะนั้นเนี่ยช่วยกันนะฮะ ช่วยกัน ส่งเสริมสังคมให้มันเป็นสังคมเปิด และเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น เผด็จการไม่ได้ไม่สามารถที่จะอะไรฮะ ที่สามารถมาครอบคลุมเราได้นะฮะ ขอบคุณครับ